สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกันยามกลางคืนครับพี่น้อง สิพาพี่น้องไปยามเบ็ดครับ <laughs> เบ็ดที่ผมเฮ็ดไว้นั่นแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบ็ดเฮ็ดสองชุดนะครับ ชุดคันสั้นกับชุดคันยาว ชุดคันสั้นเพราะว่าเฮ็ดเป็นเบ็ดกบนะครับพี่น้อง ตัวเบ็ดกบนี่แล้วแล้ว ตัวเบ็ดปลายังบ่ได้แล้วนะครับ มื้อนี้ทดลองใส่เป็นมื้อแรกแหกหมานนะครับ เบ็ดทั้งเบิดประมาณเกือบ 30 หลังนี่แหละนะครับ ได้บ่ได้บ่ฮู้นะครับ เตรียมแนวใส่ไปแล้วนะครับ นี่ก็ปลูกเหยื่อขี้กระเดือนนะครับ ที่จริงผมยังบ่อยากใส่ดอกพี่น้อง เพราะว่ากบนั้นมันมีอยู่แล้ว กบน้อย แต่ว่ามันยังโตน้อยอยู่ผมว่านะครับ ตอนแม่บ้านผมเขาจ่มอยากกินป่นกบน้อยว่าซั่น <laughs> ก็เลยเฮ็ดเบ็ดกบก่อนนะครับ พยายามเบิ่งพี่น้องนะครับ ติดตามเบิ่งไปพร้อมๆ กันนะครับ ใส่บ่ได้ใส่ไกลบ้านนะครับ ใส่อยู่นำนาเจ้าของนี่ละ โอ้ พี่น้อง นั่งเฝ้าเบ็ดเฉย มันกิน <laughs> มันกินเหยื่อนะ หลอนไปเลยนะครับ กบตัวบ่ใหญ่นะครับ มันยังเป็นตัวส่ำเขียดโม่นี่แหละนะครับ นี่นาหม่องที่ดำแล้วล่าสุดนะครับ เบิ่ง โอ้ย มันกิน มันเอาไปกินแล้วเรียบร้อย แล้วก็นั่งเฝ้าเบ็ดพร้อม หลังแรกนะครับพี่น้อง บ่เป็นหยัง บ่ซีเรียสนะครับ เอาเหยื่อใส่ให้ใหม่ ตัวใหญ่กว่าเดิม คนอื่นใส่บ่ฮู้ใส่แบบใดนะครับ ผมใส่เหยื่อแบบนี้เด้อพี่น้อง แล้วก็ให้ไส้เดือนมันหางมันถึงดินแน่นะครับ มันสิได้ดิ้นนะครับ กบมันสิได้แนมเห็นนะครับ หลังแรกผ่านไปไม่หมาน ไปต่อหลังที่สองครับ ไม่หมานเหมือนกัน ช่วงนี้มันยังเป็นที่โล่งๆ อยู่นะครับพี่น้อง กบมันบ่กล้าออกมาปานใด มันแปนนะครับ โอ้ เบิ่งบักหอย บักหอยยังคลานขึ้นมากินอยู่โคกเลย โอ้ย สิได้ป่นบ่น้อนี่เนาะ ว่ามันบ่มักหม่องเป็นแปนบ่ มันมักหม่องป่าเขาบ่ แถวนี้บ่ได้ใส่นะครับ ใส่หลังหนึ่งอยู่นี่ เดียวครับ ขี้เดือนน้อย ที่จริงใส่เบ็ดกบมันต้องขี้เดือนตัวใหญ่นะ ว่าบ่หมานเลยบ่เบ็ดใหม่ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว มาแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ตัวแรกแหกหมานนะครับ กบยังน้อยอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่า <laughs> กำลังป่นแซ่บเลยซ้ำนี่พี่น้อง แต้มแรกมาแล้วนะครับ หวังว่าคงจะมีแต้มที่สองที่สามนะครับ กบมันยังอยู่ป่าเขาอยู่นะครับพี่น้อง พอช่วงดำนานี่ โอ้ย กบน้อยหลาย เกี่ยวสองเทื่อ เอามันมาอีกเด้อนางเด้อ แต้มแรกเรามาแล้ว ไปกันต่อครับ มื้อนี้ใส่เบ็ดกบก่อนนะครับ หลังหนึ่งว่าใส่อยู่ป่าเขานี่นะ เอาเลยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง แต้มสองตามมาครับ เห็นบ่ขาวๆนะพี่น้อง นั่นน่ะ นั่นน่ะ ขาวๆนั่นน่ะ ข้างกบเลย เอาแล้ว คารวะท่านอ๋อง คารวะท่านอ๋อง แต้มที่สอง ตัวนี้ไคแน่อยู่เด้อพี่น้อง เนี่ยตัวกบช่วงนี้ครับ มันซ้ำนี่แหละ โอ้ เริ่มหมานแล้วนะครับ สองแต้มแล้ว ปะไว้ถ้าขี้คร้านก็สิมายามเทื่อเดียวมื้ออื่นเช้าเลยแหละเนาะ เกี่ยวหนึ่งครั้ง แล้วก็เกี่ยวสองครั้งแบบนี้นะครับ คนอื่นจะใส่ยังไงผมไม่รู้ ใส่ก็ให้ไส้เดือนหางมันลงดินแบบนี้นะครับ เพราะยิ่งตอนนี้กบมันตัวน้อยอยู่ มันโดดบ่สูง <laughs> สองแต้มแล้ว นี่ก็โพนขิง บ่ได้มาเอาหญ้าฮก สองแต้มผ่านไป แต้มสาม แต้มสี่ จะมีไหม <laughs> เอาแล้วพี่น้อง พี่น้อง แต้มสาม แต้มสาม เรียงหลังเลยครับพี่น้อง เรียงหลังเลย ผมว่าอยู่ กบมันอยู่ป่าเขานะครับ ช่วงนี้ เห็นไหม อยู่ แต้มสาม แต้มสาม นี่แต่ตัวส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่กำลังกินแซ่บแล้วส่ำนี้ แต่ผมก็ตีว่ามันตัวน้อยอยู่ดอก แต่ว่าตัวมันหักแซ่บเด้ กบตัวส่ำนี้ ใจก็ได้ตัวใหญ่ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครึบ สามแต้มแล้วนะครับ กบมันอยู่ป่าเขาพี่น้อง ยิ่งช่วงดำนานะ โอ้ย แต่เรื่องเบ็ดนี่บ่ต้องห่วงว่ามันสิหัก ว่ามันสิขาดนะครับ ว่ามันสิล่านะครับ แต่ว่าเชือกครับ จักหน่อยอยู่เด้นี่เนาะ เกาะสองครั้ง สามบ่หรือสี่ สามแต้มนะพี่น้อง แม่นบ่ สามก็สาม ไปต่อ อู้ หลังนี้หล่อนครับพี่น้องหล่อน มันเอาเหยื่อเราไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มาใหม่ โอ้เกือบโทรศัพท์ตกน้ำ ไปต่อครับ ทางนี้ได้อีกหลัง เอาแล้วพี่น้อง <laughs> เอ้ยตัวที่สี่ครับพี่น้องครับ เนี่ยเบิ่งตัวกบก็แทบจะไม่เห็นครับตัวน้อยนะครับ ทำเขียดโม่แล้วนะพี่น้องเนาะ เป็นหยังครับ เป็นจังไดล่ะเมียอยากป่นกบน้อย ส่ำนี้ก็พอป่นแล้ว กบน้อย กบสี่ตัวยัง ไอ้เงี้ยอยู่ สำหรับหมากเบ็ดนะครับผมใส่เบ็ดเบอร์ 14 นะครับ เบ็ดตราฉลาม ตราปลาฉลามเบอร์ 14ไปตัวแล้วพี่น้อง4ตัวแล้วเนาะ4ตัว4แต้ม ดูกันไปยาวๆแบบเรียวๆนะครับ แถวๆนี้ถ้าใส่ก็ติดเลยแหละพี่น้องมันหนัก หกนะ หาหม่องใส่หม่องว่าง แก่คันแท่หน้า เอาแล้วพี่ดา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 วเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ นั่นๆเห็นบ่ จากกล้องไปจะได้เด้อ เห็นบ่พี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่นะพี่น้อง ตัวนี้สีใหญ่กว่าหมู่แน่อยู่ หยุดอยู่ เห็นบ่ เออตัวนี้ไข่แน่เลยพี่น้อง หยุด สี่ตัวแล้วก็ ห้าตัว ต่อมาก็ใหญ่เร็วเลยพี่น้อง อีก อาทิตย์หนึงนี่ก็ ถือว่าใหญ่เติบ ตัวเอาอีกอาทิตย์หนึงก็จะสิมาใส่อีกทีนึง ใส่เหยื่อไว้คือเก่า คิดว่า บ่มายามดอกมื้ออื่นเช้าพุ่นละวันนี้ มา ตรงนี้เหลืออีกหลัง สองหลังกับหลังนี้น้องสาใส่ปลาคือสิบ่ได้ดอกใส่กบต้อง อู้หลังนี้หลุดนะพี่น้องหลุดหลุดหลุด เสียบเบ็ดขึ้นมาที่ เดี๋ยวกบหลายดีแต่ว่าเป็นกบน้อยพี่น้องไม่บ่ถือ มันสวบบ่ถือเบ็ดนะมันสวบถือแต่ ขี้กระเดือน สวบถือเบ็ดไม่พลาดนะครับเบ็ดเป็นคมแห้ง มันสูง ไปต่อครับตอนนี้เราอยู่ที่5แต้มครับ เดี๋ยวเอาเบ็ดหลังนี้ไปก่อน เราก็กลับมา5แต้มแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นมาหลังหนึ่งเอาแล้วพี่ดอกพี่ดอกพี่ดอกเอาอีกแล้วครับ6แต้มที่6เอาครั้งนี้ก็ได้ครับพี่น้องครั้งนี้ก็ได้นี่ก็ได้เอาตัวนี้ก่อน <laughs> โอ้ย อย่าว่าจับสากแต่พี่น้องเด้อกบน้อยมันกินแบบ บ่ย่านเด้อพี่น้องกบน้อย6แต้มแล้ว 6 แต้มแล้วนะครับ หน่วยความจำ ท่านได้ยามเบิดบ่เนาะ ย้านแต่ความจำเต็มเด้ เอา มื้อเช้าก็ได้สิมายามอีก นี่ไง 6 แต้มแล้ว เดี๋ยวแต้มที่ 7 นะครับ คนละฝั่งทาง เอาใส่เบ็ดไว้ แต้มที่ 7 โอ้ย ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็เรียกว่ากบเหมือนกัน <laughs> จัดไปแล้วนะครับ เจ็ดตัว เจ็ดตัว เจ็ดแต้ม ไปต่อครับ ยังบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า <laughs> พี่น้อง โอ้ย อยู่ท่งนานี่เกือบทุกหลังเลยตัวนี้ว่ะ <laughs> โอ้ย น่าจะมาใส่อยู่พี้เบิดเว้ย ต่อมาใส่อยู่พี้เบิดมันได้แล้ว โอ้ย สายเบ็ดจะแบบนี้แหละพี่น้อง เบ็ดกบนี่ ขนาดกบน้อยเด้นี่ ถ้ากบใหญ่นี่ เสือกขาด ใส่มันใกล้ๆ กันนี่แหละ เอาดอกเนาะ เนี่ยก็ยัง หลังนี้ก็มาถืก หลังมันเงียบหมด หลังนี้ก็ยังคือเก่าของเรา โอ้ มันมากินปลาเขาด้วย เหลือหลัง เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 นี่อยู่ข้างป่าครับพี่น้อง อยู่ข้างป่า โอ้โห หมู่มัน หมู่มัน เย็นๆ ใจเย็นๆ ตัวที่ 9 ครับ ตัวที่ 9 แถวนี้เบิดเบ็ดหมดเด้พี่น้อง เหลือสองหลังสุดท้ายอยู่ไกลๆ พุ้นนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตัดภาพไปอีกเทื่อนึง ไปสรุปผลงานอยู่เฮือนกันแล้วกันนะครับ ว่ารอบแรกผมได้จักโตเนาะ แต่ตอนนี้ได้เก้าโตแล้วนะครับ ไปเบิ่งผลงานก่อน นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เก้าตัวนะครับ แต่เบ็ดเหลืออีกสองหลังนะครับ ที่ยังไม่ได้ยาม เดี๋ยวไปสรุปอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปกันเลยก็แล้วกันนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวผมขอใส่เหยื่อเบ็ดอีกก่อน เดี๋ยวเจอกันครับ มาสรุปผลงานกันครับพี่น้องครับ รอบแรก 10 ตัวพอดี <laughs> แต่พอปนอยู่นะพี่น้องเนาะ โอเคครับ มื้อเช้าเราจะไปยามอีกเทื่อนึง รอบแรกของคืนนี้ได้ 10 ตัว